Whatever is good for you.
เอ้านี่ กินสิ
ไม่ดีกว่า ฉันไม่ค่อยหิวเท่าไหร่น่ะ ไว้ฉันค่อยกินทีหลังละกัน
สมองเธอยังเชื่อมความรู้สึกในการใช้มานายังไม่ดีเท่าไหร่นะ เพราะงั้นกินเข้าไปเถอะ
อะอะงบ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 ฉันไม่คิดเลยว่าจะได้มาใช้เวลาอยู่กับนายแบบนี้ ฉันสังเกตมาตลอดเลยนะ ความมุ่งมั่นของนายมันสุดยอดมาก นายเคยเป็นเด็กที่มักจะถูกรังแก แต่นายกลับดูดึงดูดแปลกๆ มันอาจจะเป็นออร่า ไม่ก็จิตวิญญาณ ฉันไม่รู้จะเรียกมันว่าอะไรดี
วิญญาณ
แต่ตอนนี้นายดูเปลี่ยนเป็นคนละคนจากเมื่อก่อน ฉันไม่รู้ว่าทำไม แต่นายเหมือนมีเป้าหมายอะไรบางอย่าง และนายไม่ลังเลแม้แต่นิดเดียวที่จะทำเป้าหมายนั้นให้สำเร็จ
เธอคิดว่าแบบไหนคือตัวจริงของฉันล่ะ
ทั้งสองแบบก็คือตัวจริงของนายใช่ไหมล่ะ มนุษย์ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้หรอก มนุษย์ก็แค่เติบโตขึ้นเท่านั้นแหละ ยังไงก็เถอะ ฉันก็คงต้องขอบคุณที่นายเปลี่ยนไปนะ ถ้านายไม่เปลี่ยนไป ฉันคงไม่ได้มาฝึกที่นี่ด้วยกันสองคนหรอก เอ๊ะ ฉันเพิ่งมาคิดได้ ตอนนี้เนี่ยนะ นี่ฉันต้องอยู่ด้วยกันสองต่อสอง
ไม่ต้องไปกังวลกับเรื่องไร้สาระแบบนั้นหรอกนะ ฉันเคยบอกไปแล้วนี่ว่าฉันไม่ชอบเด็กน่ะ
เอ๊ะ เอ๊ะ ทำไมฉันถึงรู้สึกไม่พอใจกันนะ นายกำลังจะทำอะไรน่ะ
กางบาเรียน่ะ ไม่งั้นอาจจะโดนมอนสเตอร์เข้ามาลอบทำร้ายตอนเราหลับอยู่ได้
อ๋อ
เสร็จแล้ว วันนี้เพิ่งจะวันแรกเอง เพราะงั้นเธอพักผ่อนให้เต็มที่เลยนะ
มันก็ดีแต่ฉันรู้สึกอยากต่อยหน้าหมอนี่สักหมัดจริงๆ
เธอตื่นแล้วเหรอ
ฉันนอนไปนานแค่ไหนแล้ว
ประมาณห้าชั่วโมงมั้งนะ คิดซะว่าเป็นการพักผ่อนครั้งสุดท้ายแล้วกันนะ วันนี้พวกเราจะเริ่มฝึกฝนกันจริงๆแล้ว เรามาเริ่มฝึกกันได้แล้วนะ วิธีการเผชิญหน้านะ ฉันจะทำมันอีกครั้งหนึ่ง แต่ครั้งนี้จะเป็นการฝึกที่อันตรายมากกว่าเดิม อย่าทำตามฉันและนั่งดูเฉยๆไปซะ
เขาแยกมานาที่อยู่ในร่างกายออกมารวมกับธาตุไฟและธาตุน้ำงั้นเหรอ มานาทั้งสองที่ขัดแย้งกันกำลังตีกันและพยายามควบคุมกันและกัน มันเหมือนกับว่าในร่างกายนั้นกำลังต่อสู้กันในนั้น ความสมดุลแบบนั้นทั้งสองสิ่งกินกันไม่ลงเลย มันเหมือนกับความสมดุลที่ไม่คงที่ มันน่าทึ่งอะไรขนาดนี้กัน นี่มัน นี่มันคือ การเผชิญหน้า หืม ฮ่า แค่ความสมดุลที่พลาดไปเพียงนิดเดียว เจ็บปวดมากขนาดนี้ การที่หมอนั่นฝึกบ้าๆแบบนี้ได้ มันเหมือนกับว่าเขาได้ใช้สมาธิขั้นสูงสุด เขาเป็นใครกันแน่ นี่ก็ผ่านมาสองอาทิตย์แล้ว แต่เฟย์ยังไม่ขยับไปไหนเลย เมื่อไหร่นายถึงจะหยุดการฝึกที่มันอันตรายแบบนี้สักที มานาที่เข้มข้นแบบนี้ มันพิสูจน์ได้แล้วว่านายสามารถมาถึงระดับหกดาวได้ภายในหนึ่งเดือน ไม่สิ ภายในสองอาทิตย์ ไม่น่าเชื่อ ฉันไม่เคยเห็นการฝึกที่รวดเร็วขนาดนี้มาก่อนเลย
ไม่ มันยังช้าเกินไป ต้องเร็วกว่านี้ ต้องเร็วกว่านี้อีก
อะ <coughs> ฉันยังรักษาความสมดุลได้ไม่ดีพอ ฉันต้องมีสมาธิมากกว่านี้ แต่ความเร็วในการพัฒนาของฉันก็เร็วอย่างไม่น่าเชื่อเหมือนกัน นี่คือการฝึกที่เรียกว่าการเผชิญหน้าสินะ เป็นวิธีฝึกที่ทรงพลังมาก บรรพบุรุษของเราฝึกด้วยวิธีที่รุนแรงแบบนี้งั้นเหรอ เพราะนี่สินะ จอมเวทในสมัยนี้ถึงไม่สามารถเพิ่มระดับของตัวเองให้ถึงขั้นสูงสุดได้ อีอี ตัวฉันมีกลิ่นงั้นเหรอ ปะปะปาเรียกำลังแตก เกิดอะไรขึ้นกัน นั่นนั่นมัน
ฟีนิกซ์น่ะ
ฟีนิกซ์ นั่นมันเป็นสัตว์ร้ายในตำนานไม่ใช่หรือไง
ถึงจะรู้อยู่แล้วก็เถอะว่าภูเขาอิสปาเนียนี่เป็นถิ่นฐานของมอนสเตอร์มากมาย แต่ไม่คิดเลยว่าจะมีมอนสเตอร์แบบนี้อยู่ด้วย มันคงจะถูกดึงดูดมาจากมานาธาตุไฟที่ใช้ในการฝึกวิธีการเผชิญหน้า มานี่สิ
มันมันอันตรายนะ สัตว์ในตำนานมันไม่เชื่องกับมนุษย์หรอกนะ
แกมาเพราะอยากรู้งั้นเหรอ หรือแกมาที่นี่เพื่อขอความช่วยเหลือ
เฟ เป็นไปไม่ได้ นายกล้าใช้มือเปล่าสัมผัสขนนกที่เต็มไปด้วยเปลวไฟได้ยังไง
ก็เพราะมันไม่แสดงท่าทางดุร้ายใส่ฉันน่ะสิ อย่าคิดไปเองว่ามันเป็นศัตรูเพียงเพราะมันเป็นสัตว์ร้ายสิ ที่อกของมันมีรอยแผลจากกรงเล็บขนาดใหญ่อยู่ หัวใจของมันเกือบจะทะลักออกมาแล้ว ปาฏิหาริย์มากที่ยังมีชีวิตอยู่ได้
ฟีนิกซ์ตายได้ด้วยงั้นเหรอ มันเป็นฟีนิกซ์ไม่ใช่เหรอ
ถึงพวกมันจะมีโอกาสตายน้อยกว่าสัตว์อื่นๆ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันตายไม่ได้สักหน่อย บางสิ่งที่สามารถสร้างบาดแผลขนาดนี้ให้กับสัตว์ร้ายตัวนี้ได้ ซ่อนตัวอยู่ในภูเขาแห่งนี้สินะ ดูเหมือนว่าแกจะผ่านการต่อสู้กับคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งมาสินะ เป็นแบบนั้นสินะ ฉันจะช่วยรักษาเอง
ฟีนิกซ์ตัวนั้นกลายเป็นลูกเจี๊ยบตัวน้อยไปแล้ว
แกทำให้ฉันลำบากมากเลยนะ รู้ไหม ฉันล้อเล่นนะ ผ่อนคลายไว้ เดี๋ยวก็เสร็จแล้ว
ท่าทางแบบนั้น ไม่ใช่แค่ท่าทางเท่านั้น แม้แต่คำพูดคำจาของนายก็เปลี่ยนไป ตอนนี้นายต่างไปจากแฟร์คนเดิมที่ฉันเคยรู้จัก
เฮ้ วันนี้อากาศไม่ดีและหนาวเย็นสินะ จะบอกว่าเพราะวันนี้ฝนตกเลยจะไม่ทำงั้นเหรอ โถ่เอ้ย ฟีนิกซ์ผู้ยิ่งใหญ่ ไม่อ่อนแอลงแค่เพราะละอองฝนแค่นี้หรอกใช่ไหม โอ้ งั้นเหรอ แกมีกำลังใจมากขึ้นแล้วสินะ งั้นมาแข่งกันที่ยอดเขาตรงนั้น ถ้าแพ้จะต้องอดกินอาหารกลางวันโอเคไหม อะ ลืมไป นายพูดแบบมนุษย์ไม่ได้นี่ ถ้าไม่อยากอดกินอาหารกลางวันแล้วก็กระพือปีกให้เต็มแรงซะ น่าคิดถึงจังนะ สหายเก่าของฉัน ก็เป็นเหมือนกับแก
เขารักษาฟีนิกซ์นั่นด้วยการฟื้นฟู energy งั้นเหรอ
ขอบคุณที่ทำให้ฉันนึกถึงเรื่องเก่าๆนะ ครั้งหน้าก็เลือกคู่ต่อสู้ให้เหมาะสมกับตัวแกล่ะ หืม ไม่เห็นจะต้องทิ้ง ขนนกฟีนิกซ์ เธอสามารถใช้มันรักษาอาการบาดเจ็บหรือเอาไปสร้างไอเทมเวทได้ มันมีประสิทธิภาพมากๆเลยนะ ดูเหมือนว่าฟีนิกซ์ตัวนั้นจะรู้จักสำนึกบุญคุณนะ ไม่เหมือนใครบางคนที่ไม่ช่วยอะไรเลย ทั้งๆที่ฉันช่วยปกป้องมาตั้งหลายวัน หลายสัปดาห์แล้ว
เอ๊ะ นี่นายกำลังพูดถึงฉันใช่ไหม นายพูดดีๆแบบคนอื่นเขาไม่เป็นหรือไง อืม ผ่านมาสี่สัปดาห์แล้ว ดูเหมือนว่าเขาจะเริ่มไม่ไหวแล้ว เขาไม่กินอาหารแม้แต่มื้อเดียว แล้วเอาแต่นั่งสมาธิตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมา ถึงมันจะน่าเป็นห่วงก็เถอะ แต่ในสายตาของฉัน เขามีจิตวิญญาณที่บริสุทธิ์และมีคุณธรรม เป็นคนที่เยี่ยมจริงๆเลย ถึงเขาจะชอบทำตัวไร้มารยาทก็เถอะ กับคนอื่นเขามักจะทำตัวเย็นชาและโดดเดี่ยวอยู่เสมอ ทั้งความรู้ทางประวัติศาสตร์และคำพูดคำจาของเขาที่ดูเหมือนมีประสบการณ์ ทั้งความรู้ทางประวัติศาสตร์และคำพูดคำจาของเขาที่ดูมีประสบการณ์ มันเหมือนกับนักปราชญ์ที่มีชีวิตอยู่มานานแล้ว ด้วยความรู้ทั้งหมดที่เขาแสดงออกมา มันเหมือนกับจอมเวทผู้ยิ่งใหญ่ นักปราชญ์ที่มีชีวิตอยู่มานานแล้ว ด้วยความรู้ทั้งหมดที่เขาแสดงออกมา มันเหมือนกับจอมเวทผู้ยิ่งใหญ่ จอมเวทผู้ยิ่งใหญ่ จอมเวทผู้ยิ่งใหญ่ อีกแล้ว เขาทำให้ฉันนึกถึงจอมเวทผู้ยิ่งใหญ่ ลูคัส ทอมัน อาจจะเป็นเพราะลึกๆในใจของฉัน รู้สึกชื่นชมและนับถือเขา เขาทำสำเร็จได้ภายในหนึ่งเดือนจริงๆ ยินดีด้วย สำหรับการมาถึงระดับหกดาว ไม่อยากจะเชื่อเลย คนที่อายุน้อยที่สุดที่ไปถึงระดับหกดาวได้ ก็อายุตั้งสามสิบห้าเลยนะ ถ้ามีคนรู้ว่าเด็กฝึกในสถาบันสามารถไปถึงระดับหกดาวได้ ด้วยตัวคนเดียวได้แล้วก็ โลกจะต้องเกิดความโกลาหลมากแน่ๆ
ตอนนี้แค่ฉันหายใจก็สามารถรวบรวมมานาได้แล้ว เออเออ
เฟ เฟ
ฮ่าฮ่าฮ่าคงเพราะฉันไม่ได้กินอะไรเลยมาเป็นอาทิตย์แล้วนะ
นายจะกินเนื้อแดดเดียวไหม
ไม่ละร่างกายของฉันตอนนี้ต้องการแค่เนื้อสดใหม่เท่านั้นออกไปล่ากันเถอะ
นายไหวแน่เหรอ
หา เธอคิดว่าตัวเองพูดกับใครอยู่
เออเออ นี่มันเกิดอะไรขึ้น หรือว่าจะเป็นฝีมือของฟีนิกซ์ตัวนั้น
เพราะแบบนี้ฉันเลยสัมผัสถึงมอนสเตอร์แถวๆนี้ไม่ได้เลย
เขาคงพยายามจะช่วยปกป้องเราสินะ
แกทำให้ฉันลำบากมากเลยนะรู้ไหม ไม่เห็นจะต้องใส่ใจคำพูดนั้นขนาดนั้นเลยนี่ ถ้านี่มันเป็นโชคชะตาแล้วก็เราคงจะได้เจอกันอีก ดูเหมือนว่าเราจะไม่ต้องออกไปล่าแล้วล่ะ หลังจากกินเสร็จแล้ว เราจะมุ่งหน้าไปที่ดันเจียนของชไวเซอร์
นั่นมันเสียงคนร้อง
เสียงอยู่ไม่ไกลจากที่นี่เท่าไหร่ ชิ ถึงจะหิวอยู่ก็เถอะ
เฟ่แล้วฉันจะทำยังไงดี อ้า อ้า ช่วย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 ด้วยได้ได้ได้โปรดอ้า
ชิ ทั้งๆที่เป้าหมายเป็นแค่ไอ้ขยะแท้ๆ ปาพลาดแบบนั้น แกยังเรียกตัวเองว่าหัวหน้าหน่วยโจรขวานกะโหลก อยู่อีกงั้นเหรอ แกยอมให้เป็นแบบนั้นเหรอวะ
หุบปากซะหวน ฉันแค่เมาค้างหรอกนะ
หลบไปวิกเตอร์ ตาฉันแล้ว
เฮ้
เลิกเล่นงี่เง่าแล้วไปกันได้แล้วไอ้พวกโง่
รอบสุดท้ายแล้วน่ะรองหัวหน้าลอเรนซ์ตอนนี้ฉันจะชนะแล้ว
เฮ้อ เมื่อไหร่ยายผู้หญิงนั่นจะผ่านมาทางนี้สักที นี่มันก็ผ่านมาเดือนหนึ่งแล้วนะ เวยเอ้ย ฉันต้องอยู่บนภูเขาเฮงซวยนี่ไปอีกนานแค่ไหนวะ
ดูสิไอ้พวกหน้าโง่ฉันจะปักมีดนี่ลงกลางกระบาลไอ้ขยะนั่นซะ เออเออไม่ไม่นะ สิบเต็ม
ฮะ
เมื่อกี้มันอะไร <laughs> แม้แต่ลมก็ไม่เข้าข้างแกไหวดวงซวยเอ้ย <laughs> ไอ้เฮงซวยเอ้ย รีบไปเก็บของเดินทางได้แล้วนะไม่งั้นรองหัวหน้าได้โมโห เออเอ๊ะ โอ้ไอเวนนี่ฉันตกใจนะเว้ยแกเป็นใครวะ ไอเวนนี่ เฮ้ย เฮ้ยมันตายหรือยังวะ หรือมันตายไปแล้ว
การเอาชีวิตคนมาเล่นปาเป้า มันคงสนุกมากสำหรับพวกแกสินะ ไอ้พวกสารเลว
ฮะอะไรวะศพพูดได้เหรอวะ เฮ้ย ย่า
ฮะ
ฮะ
ฮะ เวทระดับห้าดาว เวทระดับห้าดาว ไร้ไซ งั้นเหรอ ไงล่ะ พวกโง่ ถึงเวลาสำหรับบทเรียนของพวกแกแล้ว
นายฆ่าทุกคนงั้นเหรอ
ฉันปล่อยไปคนหนึ่งน่ะ ไล่เวทติดตามไปแล้ว พวกมันเรียกไอ้หมอนี่ว่ารองหัวหน้า หมายความว่าตัวหัวหน้าต้องอยู่ที่ไหนสักแห่งแน่ๆ
นายคิดจะจัดการพวกมันงั้นเหรอ
ฉันทนดูเฉยๆให้พวกมันฆ่าคนบริสุทธิ์ไม่ได้หรอกนะ เดมิกอส แกคงสนุกกับการได้มองดูมนุษย์เกลียดชังและเข่นฆ่ากันมากสินะ ถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วก็ฉันจะทำลายมันซะ ไม่ว่าแกจะคิดยังไงทุกอย่างของแก มันก็ทำให้ฉันสะอิดสะเอียนอยู่ดี
คุณ ช่วยผมงั้นเหรอ
ก็ใช่ น่าเสียดายที่นายเสียเลือดมากไปหน่อย และเราก็ไม่ได้มีความสัมพันธ์อะไรกันถึงขนาดต้องพาไปด้วย
ขอขอร้องล่ะ ฉันจะตายแบบนี้ไม่ได้ ฉันอยากจะขอโทษพ่อก่อนตาย
หน่วยที่สาม ถูกผีจัดการงั้นเหรอ ไอ้โง่ แกดื่มไปทั้งถังเลยหรือไง
นี่นี่เรื่องจริงนะหัวหน้าขาว ฉันเห็นมากับตา ผมสีขาวของมันสยายไปตามลม ร่างกายที่สู้ผอมของมันก็มีกลิ่นที่ไม่เหมือนใคร มันต้องไม่ใช่คนปกติแน่ๆ มันต่อสู้เก่งมากจนพวกเราตอบโต้มันไม่ได้เลย มันตัดหัวคนของเราขาดในทันที ฉันคนเดียวแทบจะเอาชีวิตไม่รอด
อืม จอมเวท ตั้งต้องใช่แน่ๆ จากที่แกเล่ามา ดูเหมือนว่ามันจะสามารถไล่เวทมนต์ซ้ำสองครั้งได้ นักรบเวท ไม่ผิดแน่ เพิ่มการลาดตระเวนซะ ถ้าหามันเจอแล้วก็ให้รีบบอกทุกคนซะ หลังจากนั้นก็ฆ่ามันซะ บางทีพวกตระกูล ลอควารีนอาจจะเป็นคนจ้างจอมเวทนั่นมาก็ได้ ฮึตระกูลอัศวินที่ยะโสโอหังแบบนั้นไม่มีทางใช้จอมเวทเป็นโล่ให้ตัวเองหรอกนะ พวกแกเล่นปาเป้ามนุษย์กันใช่ไหม
ขอขอขอโทษครับ พวกเราก็แค่เบื่อกันเท่านั้นเอง
แกใช้ใครเป็นเป้า
ทหารรับจ้างที่บังเอิญไปเจอน่ะ มีอะไรหรือเปล่าครับ
ไอคนที่พาแม่กับเด็กมาเก็บสมุนไพร อย่างหมอนั่นคงไม่มีปัญญาจ้างจอมเวทมาหรอก แล้วจอมเวทนั่นเป็นใครกันแน่ ไม่เอาน่า อย่ามองฉันแบบนั้นสิ เดี๋ยวฉันก็หมดอารมณ์กันพอดี รู้ไหมว่าฉันใช้เวลาตามหาแกนานแค่ไหน บุตรสาวคนโตของตระกูลอัศวินอควาริน ผู้โด่งดัง โซเนียอควาริน
ไปตายซะ
อู้ฉันตกหลุมรักซะแล้วสิ เธอยังไม่ยอมปล่อยดาบอีกงั้นเหรอ ดูเหมือนว่าข่าวลือเรื่องดาบแห่งเพลิงของอาณาจักรลัวโนเบิร์กจะไม่ได้พูดเกินจริงสินะ คุณหนูโซเนีย
ท่านโซเนีย
<laughs>